สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวัน พุธที่ เก้า มีนาคมนะครับสำหรับเยอรมันเมื่อคืนนี้ ผมก็เออไม่เอาทำไมไม่เอาหนึ่งสี่มีหนึ่งก็ทำเอาหนึ่งเก้าไม่เอาหนึ่งสี่ทำอีก ก็ต้องขออภัยครับขออภัยถามถามว่าใกล้เคียงไหมแป๊บนึงนะครับ ห้า เมื่อคืนสี่เก้าเก้าสี่มาสี่ เจาะไม่มา แล้วว่ากันค่ำคืนนี้แล้วกันสำหรับเยอรมันยังไม่เดินนะยังไม่เดินยังไม่เดินยังเจาะไม่มาก็ใครชอบเล่นก็พิจารณาดีๆก่อนตามแล้วกันครับสำหรับเยอรมันออกผล ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณครับ แล้วก็ฝากไว้ก่อนครับ ใครชอบแนวทางของผมและไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้และถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยเนาะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ วันนี้เยอรมันเด่นสุดสักครู่นะครับ หาวตั้งแต่ยังไม่ทุ่มนะหาวตั้งแต่ยังไม่สองทุ่มนะ ในศูนย์ห้าครับในศูนย์ห้า ห้าหกศูนย์ห้า จับที่บวกนะถ้าลงลบก็เบาๆครับ เก้าหกสี่ห้า แล้วก็ห้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ หกห้าไปแล้วหกห้าไปแล้ว โอเค ร้อยมัดห้าอีกทีครับร้อยมัดห้า ห้าห้าหกห้าศูนย์ห้าห้าเก้าหก ห้าสี่ห้าห้าห้าหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ครับสำหรับเป็นสามตัวนะ ก็ เป็นเช่นนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีดาวโจนส์ครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีสวีดัสครับผม